สวากขาโต ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
บุรีรัมย์ ในนามคณะผู้จัดการอบรมและผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ
มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม เสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยรายงานของท่านผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบุรีรัมย์ และเป็นวิทยากรทำให้ทราบถึงความสำคัญในการอบรมในครั้งนี้ การที่จะทำให้การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมีความมั่นคงก้าวหน้าได้นั้น ประชาชนต้องมีความรู้ความเข้าใจ มีอุดมการณ์และวัฒนธรรมแบบประชาธิปไตย รวมทั้งตระหนักถึง
ที่บอกท่านที่ท่านบอกว่านะ อยากจะอยู่หน่วยใกล้บ้านนะผมไม่รู้ว่าทางผอ.เขาจะยอมหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าเขาอยากให้ท่านไปอยู่ทุกหน่วยเลย คือจะต้องมีท่านนะอยู่แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเป็นหลักให้เขา นะครับ คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมีกี่ท่านครับแต่ละหน่วย มีกี่ท่าน ใครตอบ8ครับนะครับ อย่างนี้นะครับรับมอบเสร็จแล้ว นะครับ ท่านก็ต้องมาเตรียมขนกลับ ขอเชิญผู้เชี่ยวชาญไง ถนัดหน่อย นะครับเป็นครูบาอาจารย์
นะครับผู้ที่มาใช้สิทธิ์นะครับที่อยู่ข้างนอกนะครับอันนี้ก็เวลา 17 นาฬิกาครับก็หมดเวลานะครับเฉพาะอยู่ด้านในที่อยู่ในเขตครับ
4 ไตรมาสนะคะ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่1นะคะนั่นคือไตรมาสที่1เนาะไตรมาสที่1ก็คือเราจะใช้วันนี้นะคะวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะประกอบไปด้วย4ตำบลนั่นคือตำบลในเมืองตำบลอีสานตำบลเสม็ดและตำบลบ้านบัวนะคะ ไตรมาสที่2นะคะการประชุมนะคะก็จะอยู่ การประชุมนะคะซึ่งอยู่ในไตรมาสนี้นะคะคือไตรมาสที่2นะคะ ทีนี้ไตรมาสที่3นะคะ